เจ็ดประโยชน์ถ้าไม่กินน้ำตาลเลย สิบสี่ วัน อะไรจะเกิดขึ้น มาฟังกันค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะ จะมีภาวะอยากน้ำตาลลดน้อยลง เพราะน้ำตาลออกฤทธิ์ต่อสมองเหมือนสารเสพติดค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง จะมีภาวะหิวบ่อยๆ กินจุบจิบลดลงค่ะ ประโยชน์ข้อที่สาม อาการอ่อนเพลียจะลดลง ระดับอินซูลินเกิดการ balance ช่วยลดการทำงานหนักของตับค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่ น้ำหนักจะลดลงอย่างรวดเร็วแบบที่คาดไม่ถึง ระบบเผาผลาญไขมันดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายสามารถเร่งการดึงไขมันสะสมเก่าๆออกมาใช้ได้มากขึ้นค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้า จะอารมณ์ดีขึ้น สมองปลอดโปร่งแจ่มใสขึ้นค่ะ ไม่ค่อยหงุดหงิดนะคะ ประโยชน์ข้อที่หก ผิวพรรณจะดีขึ้น สิวจะลดลงค่ะ เพราะจะทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หรือฮอร์โมนเพศชายลดลงนั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อที่เจ็ด อาการปวดเมื่อยอักเสบของร่างกายจะลดน้อยลง เช่นอาการปวดเมื่อยตามตัวตามข้อต่อต่างๆค่ะ สรุปประโยชน์การไม่กินน้ำตาลใน สิบสี่ วันแน่นอนนะคะ ก็คือจะทำให้ร่างกายสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
Okay.
ทุกคนจำไว้เลยนะคะ น้ำตาลหรืออาหารรสจัดๆจะทำให้อวัยวะภายในร่างกายทุกส่วนทำงานหนักค่ะ ถ้าอยากเป็นคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก ก็ต้องลดลดหรืองดเป็นบางมื้อก็ยังดีค่ะ เพื่อถนอมร่างกายของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสาระดีๆต่อสุขภาพแบบนี้อีกนะคะ Channel ดูแล้วฟิตค่ะ